อ้าวนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันข้างนอก เราจะมาทำอะไรกัน มาดู โอ้ นี่มันลูกอะไรเนี่ย ดอกเต็มเลย ลูกอะไร เพียบเลย ใครรู้มั่ง เพื่อนๆคนไหนรู้ช่วยบอกผมหน่อย ลูกอะไร น่ากินผลิต โอ้ดกมากๆเลย นี่นะครับมาดูแฟนผมผมไม่อยากจะบอก นี่ดูแฟนผมซะก่อนสวยไหม <laughs> ช่วงโควิดอย่างนี้ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายกิฟฟารีนครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจสั่งได้ครับตอนนี้ผมมารับออเดอร์ครับ มี ลูกค้าสั่งมาต้องมา รับออเดอร์ไปให้ลูกค้าก่อน หากินยากครับช่วงนี้ ต้องอาศัยกิฟฟารีนด้วยครับ สนใจสั่งซื้อได้นะเพื่อนๆช่วยอุดหนุนกันหน่อย ตัวผมเป็นคนขายครับแฟนผมมาเป็นคนขาย ช่วยหน่อย โควิดอย่างนี้ ไม่มีอะไรจะกินแล้วเนี่ย โอ้ดูแฟนผมสวยมากเลย เน่น้องอ้ำน้องอ้ำ สุดยอด นี่ครับ สวยไหมแฟนผม <laughs> ฮ่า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  หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู เราต้องหากินกับกิฟฟารีนครับ <laughs> ตรงนี้หากินยากมาก มีใครสนใจใช้ผลิตภัณฑ์กิฟฟารีน ติดต่อเราได้นะครับ สั่งมาได้ครับผมจะได้เงินกินบ้าง5 บาท 10 บาทก็โอเค ถือว่าช่วยเหลือน้องอั้มเฮ้ยไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวผมต้องไปถ่ายรูปกับน้องอั้มหน่อยนะ ครับเพื่อนๆสินค้าผมก็ เข้าไปรับออเดอร์มาแล้วลูกค้าสั่งก็เยอะแยะมากมาย นี่มาอยู่ใกล้แฟนผมหน่อย เป็นไงแล้วน่ารักไหม น้องอั้มของเรา โหน้องอั้มใส่แว่นให้พี่หน่อยโอ้โห จุ๊บจุ๊บแม่เป็นไงเอานะเพื่อนๆถ้าสนใจก็สั่ง ช่วยอุดหนุนกันหน่อยช่วงนี้ สั่งกิฟฟารินนะ ไปตามมา เราจะกลับแล้ว อยู่นานไม่ได้เดี๋ยวโควิด จัดการเราไม่ดี เดี๋ยวไป เดินทางกลับกันไป เพื่อนๆเข้ารถละ ฝนก็จะตกอีกแล้วนะ เป็นไงทุกคนช่วงนี้หากินกันเป็นยังไงบ้าง เม้นมา ระบายคลายเครียดกันได้นะครับทาง ช่องผมนี่ รับฟังหมดทุกปัญหา เพราะเราคือเพื่อนกันโอ้โหพูดคนหล่อเลย <laughs> โอ้ดูฝนก็จะตกอีกแล้วดูเลย ท้องฟ้า ทำมาหากินยากยากเนาะ มีใครเป็นอย่างผมบ้างเม้นมาระบายกันได้นะ ได้เต็มที่ สุภาพสุภาพ <laughs> ได้เต็มที่ ไม่โกรธไม่เกลียดกันนะเพื่อนๆทำช่องคือ เราก็ ไม่ใช่ช่องใหญ่ช่องโตหรอกก็ ค่อยๆทำกันไปเวลาผมยังขาดอยู่อีกก็ เกือบ800ชั่วโมงอ่ะยังไงก็ให้กำลังใจ ชมคลิปกันยาวๆหน่อยนะเพื่อนๆถือว่าช่วยเหลือกันแล้วกัน หากินลำบาก โอ้โห พูดเหมือนสายันเลย <laughs> ก็ ช่องเล็กๆก็ต้องทำใจอย่างเงี้ยแหละครับ เพื่อนๆเขาไปกันจนโฆษณาเข้ากันแล้วของผมยังไม่เข้าเลยเหลืออีกตั้ง800ชั่วโมง ถ้าใครเห็นใจก็ ช่วยรับชมคลิปผมหน่อยให้เวลากระเตื้องหน่อย ปกติแล้วเนี่ยวันหนึ่งวันหนึ่งผมขึ้นวันละ2ชั่วโมงเองนะ 2-3 ชั่วโมง โอ้เมื่อไหร่มันจะถึงทีก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้จะพูดยังไง ก็ได้แต่บ่นไป บังคับกันไม่ได้เพราะ เราไม่ใช่ช่องคนดัง ไฟเขียวละ พูดเรื่อยเปื่อยเลยเนี่ยดูสิ ว้ายคันนั้นแหกไฟแดงน่าเกลียดมากดีไม่ชนเอา เอาละใกล้จะถึงบ้านละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เหมือนเดิมไม่มีอะไรมากละยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากๆบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับประตูสู่กรุงเทพ เจ๊งแล้ว โควิด โอเคนะครับสวัสดีครับ